ฉายนะครับ นี่โนจะตามล่าไดโนเสาร์ไหมครับ
อะ
ตามล่าไดโนเสาร์กันไหม
นี่เหรออันเหรอ
จ้าไหนมีอะไรมั่งดูดิไดโนเสาร์อ่ะ ไหน มีอะไรมั่งดูดิ ของพ่อ
ที่ไหนอ่ะ เอาไป เอ๊ะของแม่
ของโนอ่ะแม่ พร้อมยัง
นี่ถามของแม่เหรอ
ครับพร้อมยังลูก
เหรอเหรอ
ฮะ
หนูหาอันแท้
ส่องหาตัวอะไร
หาหนูหา
ดูสัตว์ต่อไหม
แม่
ฮะ
หาแม่หาหนู แม่เขารักหนูให้
ไดโนเสาร์แล้วมีสัตว์ไหม ปลา พร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
เตรียมตะลุยแดนไดโนเสาร์ ฮะ เฮ้ยไดโน โอ้อันนี้พันธุ์อะไรครับ ฮะ พันธุ์อะไรครับลูก
ไม่น้ำ
พันธุ์มีหนามเหรอแล้วตัวนี้พันธุ์อะไรลูกช้าๆครับโอ้โหคนดูไม่ทันเลยครับ
นี่นะ
นี่พันธุ์อะไรครับ
คอย
ฮะ
คอยาว
ใช่เหรอแม่
ใช่ที่ คอยาวเนี่ย
เป็นมากดที่สุดดิลูก อันนี้พันธุ์อะไรครับ กลับหัวไหมครับ อุ้ยทีเล็กหรือเปล่า
นี่ไง
นี่พันธุ์อะไรลูก
นี่นะ คอ
ฮะ
นั่งอยู่คอด้วย
อะไรอ่ะ
คอ
โอ้ย กดแน่นๆดิลูก
โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยตัว
ให้แม่ดูดิ
อะไรเนี่ย
อุ้ยเข้เหรอเป็นจากน้ำเหรอ
ดู โอ้ย
โอ้ตัวนี้น่า
ไปแล้ว
ไหนอ่ะ เฮ้ย โอ้ตัวอะไรเนี่ย ไดโนนี่พันธุ์อะไรครับ
อ๋อ ตัวนี้กินพี่อ่ะ
ไหนอะของพ่อชัดไหม
ของเราชัดดีกว่า จะก้าวกันไหม
นี่เห็นไหม
เอาไปแดง
นี่พันธุ์อะไรครับ
อ๋อดูนี่อ๋อตู้กัน
<laughs> กัดกันแล้ว โอ้ย เดี๋ยวพ่อเปลี่ยนตัวก่อน มาแล้วตัวนี้เก่ง
ตัวนี้กินอ่ะ
ฮะ
กินปีน่ะตัวน่ะ
ตัวอะไร
กินดูดูนะ ดูนะ
ดูเหรอ ของพ่อดูกว่า
อ๋อนี่นะ
อ๋อมีหนามด้วยดูของพ่อตัวใหม่ ว้าว จิกดิโน
อันนี้หนูหอยาว
ไหนอะ
เนี่ยหอยาวหนักไปแล้ว
เออหมดแล้วดูพ่อหมาตัวใหม่มาแล้ว
ตัวนี้จัง
ฮะ
โอ้โห ไอ้คู่เขียนอ่ะ
มา
อ๋อตัวหางหัวแตกอ่ะ
เหรอ
ใช่
มาแล้วสัตว์ปีก
โอ้นี่หนัง
ไหน
อ๋อ
นี่อ่ะ
เขาดูเนี้ย
ทีเล็กปะเนี่ย
อ๋อข้างนอกนี้ดูมิงด้วย
ไหนอ่ะ
เนี่ย นกเหนือกัน นกเหนือกัน อย่างนี้นะ
โอ้มีหลายตัวนะเนี่ย โอ้ ไม่นอต่อไปจะไปสวนสัตว์แล้ว
ไปดูในหลวงของรัฐด้วย
เหรอ ไปดูสวนสัตว์ไหม
ในเรา
พอจะพาไปดูตัวแรกนะครับนี่คือตัวอะไร
ตัวนี้ ดูเนี่ย
ไหนอ่ะ กอริลลาหรือเปล่า
เนี่ย ถ้าตัวเนี้ยถูกไป
นี่ตัวอะไรครับ
ในเลย
ฮะตัวนี้ตัวอะไรครับ
นี่อ่ะอ๋อ ตัวใหญ่หยอหยออยู่
เฮ้ย ตัวนี้ตัวอะไรครับ
นี่ลิง
ลิงใช่เหรอกอริลลาเปล่า
ใช่ ไดโนฮอรัสดิน
ลิง ภาษาอังกฤษว่าไงครับลิง
กินนี่ล่ะ
ภาษาอังกฤษว่าไงครับ มังอะไรมังอะไร
กินนี่ได้แล้ว
คือกอริลลาแล้วเหรอ
ใช่เนี่ย กินเนี่ยตัวนี้ปีปีกินได้
เหรอ ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
กินได้เลยกิน
ฮะลิง
กินอันนี้
ลิงภาษาอังกฤษว่าไง
อ้ำอร่อยจั
<laughs> จะกินอย่างเดียวเลยเนาะ ลิงภาษาอังกฤษว่าไงครับ มังอะไร
ขอเด็กก็
ฮะ
มันแจกกัน
มังอะไร
ตั้ง
มังกี้
เย้
เย่ตัวอะไรบอกก่อน
เสีย
เสือภาษาอังกฤษคือ ไทย
ใส่เก้
เย้ตัวต่อไปตัวต่อไปนี่อะไร
เก่งจังเลย
งูภาษาอังกฤษคืออะไร
ฮับ
สอะไร
หาแล้ว
snake
แม่เหรอ
yeah snake งู
กันไม่ใช่
อันนี้ตัวอะไรครับ
โอเค
ไอเคมันชื่ออะไรคอกอะไร
แค่หนูน้ำเลย
ใช่คอกอะไร
เจ็บหนูแค่
ไอเคเขาเรียกคอกอะไร
เขาเลย
คอกก็ได้
เย้เย้เย้
ตัวต่อไปครับนี่อะไร
เต่า
เต่าภาษาอังกฤษคืออะไรครับ
มัน
turtle
เขาชอบเกเต่า
turtle ใช่ไหมโทอะไร turtle
ชอบ ชอบกินร้านค่ะ
เหรอ นี่ล่ะ
อะไรอ่ะ
ตัวเนี้ย
กบกบ
กิ้งก่า
เหรอ
ภาษาอังกฤษว่าไงแม่กิ้งก่า
กบไม่กบ
ฮะ
กบ
ตัวต่อไปมีกบไหมนี่ตัวอะไร
นี่
ริง
ตัวดำ
ต่อไป
เสีย
เสือ tiger
ฮะ
ใช่ไหมเสือดาวมั้งเนี่ย
ไม่ใช่หรอ
เราจะไปกันต่อนะครับ นี่ตัวอะไรม้าอะไร
มาไร
ม้าร้าย ไปต่อไป
ยะ เจอเลยจิตก็เหรอ
สิงโต ครับ lion
ไม่จะก็จิตก็เหรอ
นี่อะไรนี่อะไร
เด็ก
แรด นี่อะไร
รับ
จีราฟ
ได้ของใหญ่แล้วกินน้ำอร่อย
อ้าวแล้วนี่อะไรล่ะแล้วนี่อะไร
นะ
เราเห็นเปล่า
ปวด
รู้จักอูฐด้วยโอ้อูฐอยู่ในทะเลทรายปะ เนี่ย
กลาง
ช้างชอบกินอะไร
กินกล้วย
กินกล้วยอยู่บนหลังคา
เหรอ
เนี่ย
เสียที่
เสือดาว
เรากิน
นี่อะไร
กินน้ำหาหมอ
มาหลา อันนี้อะไรอ่ะ
นะ
เอาแล้วรู้จักไหม
อะไรอ่ะ
เอาแล้วฮิปโปโปเตมัส
ปอ
นี่ตัวอะไรครับ ไม่รู้ครับ
ด้า
หมี ไม่ใช่ครับ หมีแพนด้าต้องมีสีดำด้วยนี่คือหมีขั้วโลกเหนือ เนี่ยไดโน ตัวอะไรครับ
ตั้งสี
ไดโนครับตัวอะไรครับ
ฮะ
เนี่ยดูก่อนสิ
นะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
ใช่กวางเปล่า ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ดีนะ
แล้วเนี่ยล่ะ
ไปด้วย
ไอโน่แล้วเนี่ยล่ะ
นี่นะคะเล่นเราไหม ไหน
ที่กินลูกหมูอ่ะไอโน่ที่กินลูกหมูอ่ะ ไอโน่ ตัวอะไรที่กินลูกหมูอ่ะ
เหรอ
หมาอะไร
อะไร
หมาอะไร หมาอะไร
ว้า น่ากลัวนะ น่ากลัวหรอ
หมาอะไร
หมาอะไรครับ
หมาได้
หมาอะไรที่กินทุกหมูป่าหมูอ่ะ
เหรอ หมาป่าป่าอ้วน
อันนี้หมาหิมะ หมาอยู่ในหิมะหมา
ไอ้
เนี่ยล่ะ
อ้าวพ่อ ใช่ไหม ใช่
ตัวอะไรครับ
ตัวก้อนอยู่ในนั้น
ใช่แมวน้ำไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่
แมวน้ำว้าวแมวน้ำ
แม่ แม่เหรอ
แมวน้ำลูกแมวน้ำ
มาที่ไหน
อ่ะตัวต่อไปอะไร
อะไรวะเนี่ย
แมวน้ำ โอ้ ตัวอะไรพ่อ
ใช่หมาจิ้งจอกไหมเนี่ยโน
ว้า วสุนัขจิ้งจอกหรือเปล่า อยู่ในหิมะ ว้าวตัวไหนอยู่ในหิมะไม่จำได้
วัวเหรอ
ใช่บัวคะ
หมดแล้ว
ว้าวหมี